ออกอีหลีได้บนล่าง
สวัสดีครับมาอีกแล้ว ช่องยุติธรรม นำโชคนะครับมาตามหลวงปู่
979บ่
มารับมาโชค
แล้วก็มัน 489บางอย่างนี่
นะหลวงปู่มาโชค ท่านเจิมรถ
30
ให้ปีให้โชค ปีใหม่นะครับให้โชคปีใหม่ท่านบอกโชคปีใหม่ วันที่17มกราคม2567นะครับปีใหม่นะครับท่านให้โชคปีใหม่ ของท่านนี่ เข้ามา8งวดนะครับติดกันเลย8งวดติดกันครับ งวดที่แล้วท่านก็ให้5 4 5 5 4 4 5 4 3นะฮะท่านให้นะ งวดก่อน ท่านก็ให้85ข้างล่าง นะฮะ แล้วให้751 757นะครับงวดก่อนนู้น เข้าทุกงวดครับเนี่ยแต่งวดนี้ ท่านบอกว่า จะให้โชค วันที่1นะครับวันนี้วันที่1เลยครับวันที่1มกราคม พุทธศักราช2567นะฮะ ท่านบอกว่าให้ไปซื้อจับสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่17มกราคม2567นะครับให้ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นท่านบอกเนี่ย ให้ ผู้ชม ทุกท่านนะครับ มีความคลิปนี้ ก็ขอให้ดูให้จบนะครับท่านจะสรุปให้ท้ายๆว่า ตัวไหนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ท่านเจิมนะฮะ ท่านไม่เจิมเหมือนคนอื่นเหมือนลูกอื่น ท่านเจิม พันสายสิญจน์แล้วก็สวด ครึ่งวันนะครับ สวดครึ่งวัน แล้วก็ พระพรมน้ำมนต์ให้ท่านชม ให้จบนะครับ ครับผม ขอให้ท่าน ผู้ชมที่เข้ามาชมช่องยุติธรรมนำโชคก็ขอให้ได้โชคปีใหม่หมดหนี้หมดสิน ทุกท่านนะครับรวยๆเป็นแสนเป็นล้าน หลายล้าน
กิจจังกิจจานิปฏิยงสุลงอย่าขัดข้องแหลมหน่ายที่กำลังซึ่งเป็นการงานไปลงสายอย่าเลิศอย่าเลยสายสิทธิพันพันธนาสิริการิยะกถาโตพระสังเพชรเสด็จมารมอใจปลอดภัยแคล้ว คาดแคล้วพ้นภัยพันสัพพันธนาธนาโพ นิรันตลังอีกลาสรับทุกสับ ตรงนี้แหละหลังล้นดังเหมือนที่ทานทนอย่ารู้ขาดสูญเลยนะติเตโสชโยแดง เทน้ำเพชรผองอยังห้าจะมีชัยใช่ไหมครับปากไปหังพอดีเลยนะสัพพะสิทธิพระวันตโว ขอสะพรจุปสาทของแจ รถอีสูสีขาว3ขอไข่ขอพึ่ง1879กรุงเทพมหานคร ขอให้เดินทางตลอดไป ไปออกไปตกไปเหนือไปใต้ไปซ้ายไปขวา ไปกลางวันคืนในแคล้วคลาดตลอดภัย แคล้วคลาดตั้งแต่รถจักรยานรถมอเตอร์ไซค์รถ3ล้อรถ4ล้อรถเก๋งรถบัสรถตู้6ล้อ10ล้อ18ล้อทั้งรถทัวร์รถบัสรถเทรลรถพ่วงรถน้ำมันรถไฟทั้งกระบินรถไฟใหญ่ไถกลางไถเล็กไถเดินทางคนผู้หญิงผู้ชายเด็กเล็กคนหนุ่ม คนสาวคนเฒ่าใหญ่ตามหนทางขี่รถตามเดินตามหนทางข้ามถนนทางเช่าสัตว์สองขาก็ดี สัตว์สี่ขาก็ดีสัตว์แปดขาก็ดีมากขาก็ดีไม่มีขาก็ดีอาวุธจากไหลเจ้าข้าอาวุธจากปืนหาหน้าไม้หอกดาบแรงก้อนกดก้อนนี้ตายลาตบาต่อไม้หรือบอกหูพิเศษแก้วเศษบูเศษรถเชียงฟองเจ้าจมพวงพวงแค่ข้าตำรวจทหารตั้งนางบวงเจ้าข้าอันธพาลบวง เจ้าข้าจ่าตำรวจทหารตั้งนางบวงเจ้าอันธพาลบวงเจ้าข้ารถชนท้ายเบียดซ้ายไปขวาตั้งแต่ต้นไป <coughs> อีราจากตารสาติหังจตุโรตินังปิสัมละโลปูสัพพุโชมานะกริธาโทมพระสัมสัมวิสัเทพะ พระพุทธปันภูทาวะคะวาตุมาวาอาวิสุนุทังติ อีราจากตารสา ติหังจตุโรตินังปิสัมละโลปูสัพพุโชมานะกริธาโทพระสัมสัมวิสัเทพะพระพุทธปันภูทาวะคะ วาตุมาวาอาวิสุนุทานุติอีราจากตารสา ติหังจตุโรตินังปิสัมละโลปูสัพพุโชมานะกริธาโท พระสัมสัมวิเทพะพระพุทธันภูตาวะคะวาตุมาวะอวิสุนุทานติ อิรจากตรสาติหังจตุโรนังปิสัมละโสมานะกริธาโทพระสัมสัมวิเทพะพระพุทธันภูตาวะคะวาตุมาวะอวิสุนุทานติ อิรจากตรสาติหังจตุโรตินัง ปิสัมละโลปูสัพพุโสมานะกริธาโทพระสัมสัมวิเทพะพระพุทธันภูตาวะคะวาตุมาวะอวิสุนุทานติอิรจากตรสา ติหังจตุโรตินังปิสัมละโลปูสัพพุโสมานะกริธาโท พระสัมสัมวิสเทพะคพุปันถุทาวะคะวาตุมวาอวิสุนุสานุติ อิรชาคตรสาติหังจตุโรตินังปิสัมละโสมานะกริโทพระสัมสัมวิเทวะคพุปันถุทาวะคะวาตุมวาอวิสุนุติ ออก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  ออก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  สัทธาเทวหะสัมมานิทุโทนิมาอีกาวิติเทวาสุสัทธาเทวะมนุสังพุตวาเทม ออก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  สัทธาเทวหะสัมมานิทุโทนิมาอีกาวิติตีกาวิวาสุสุสัทธาเทวะมนุสนังพุตวาสัทธาเทวหะสัมมานิทุโทนิมา อีกาวิติ ตีกาวิอีวาสุสุสัทธาเทวะมนุสังสัทธาเทวะสัมมานิ ทุโทนิมาอีกาวิติ ตีกาวิอีวาสุสุสัทธาเทวะมนุสนังพุตวาสัทธาเทวะสัมมานิทุโทนิมาอีกาวิติ ตีกาวิอีวาสุสุสัทธาเทวะมนุสังสัทธาเทวะสัมมานิ ทุโทนิมาอีกาวิติ ตีกวิวาสุสุสัทธาเทวะสัทธาเทวะสัมมานิทุโทนิมาอีกาวิติวาสุสัทธาเทวะมนุสังออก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  สัทธาเทวะสัมมานิทุโทนิมา อีกาวิติ ตีกวิ อีวาสุสุสัทธาเทวะสัทธาเทวะสัมมานิทุโทนิมาอีกาวิติตีกวิวาสุสุสัทธาเทวะสัทธาเทวะสัมมานิทุโทนิมาอีกาวิติ ตีกวิวาสุสุสัทธาเทวะสัทธาเทวะสัมมานิทุโทนิมา อีกาวิติ ตีกวิวาสุสุสัทธาเทวะสัทธาเทวะสัมมานิทุโทนิมา อีกาวิติตีกวาสุสัทธาเทวะมนุสังมุตสัทธาเทวะสัมมานิทุโทนิมาอีกาวิติตีกวิวาสุสัทธาเทวะสัทธาเทวะสัมมานิทุโทนิมาอีกาวิติออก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  สัพเพเทวาปีสาเจวะ อารกาวตุโยเปกังตารบังทิสวาสัพเพยักขาปรันติ ชยันโตโพธิยาโมเรสกยนังเอวังตวังวิจโยโหหิชัยยันสุชัยมังคะเลอปัลลาจิตปัลลังเกสีเสปทาวิโปคะเลอภิเสเกสัพพุทธานังอากาปโตปโมตติสุนากตังสุมังครังสุปปาตังสุกายกมังวาจากมุตกินังมตากินังมาโรกตากิเน ออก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  ออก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  ออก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  ชยันโตโพธิยาโมเรสกยนัง เอวังตวังวิชโยโหหิชัยยันสุชัยมังคะเลอปัลลาจิตปัลลังเกสีเสปตาวิโปคะเลอภิเสเกสัพพุทธานัง อากาปโตปโมตติ สุนากตังสุมังครังสุปปาตังสุโหติตังสุกโนสุมุต ธรรมจริตกายกมัง วาจากรรมทักขินังปทักขินัง มาโรกทักขิเน สัพเพเทวาปีสาเจวะอารกาวตุปิกังตราบังทิสบาสัพเพเดม ชยันโตโพธิยาโมเรสกยนังเอวังตวังวิชโยโหหิชัยยันตุชัยมังคะเลอปัลลาจิตปัลลังเจสีเส ปตาวิโปคะเลอภิเสเกสัพพุทธานัง อาคาปโตปโมตติ สุรากตังสุมังครังสุปปาตังสุติกายกัมมัง วาจากมุตกินังปทากินังมาโรกตาคีเน อายันโตโพธิยาโมเรสกายนังเอวังตะวังวิชโยโหหิใจยันสุใจยามังคาเลอปัลลาชิตปัลลังเจสีเส ปัทาวิโปคาเลอภิเสเจสัพพุทธนังอากรรมกายกรรมังวาจากรรมังปฏาคินังปฏาคินังมโนกรรมตาคิเน ออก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  ผู้ทำแผนที่สั่งเจ้าให้ปาซิตไปทุกวันคุณครูกังไว้ออกเลขท้ายตามตัวนั้นจริงพระธรรมังแฝงที่ธรรมังเจ้าให้ปาซิตไปทุกวันคุณครูกังว่าไอออกเลขท้ายสามตัวนั้นที่หนึ่งพระตั้งกลางไผ่ลิ้นพระตั้งอาจารย์ติดไปที่เรื่องกลางคุณครูกังว่าออกเลขท้ายตามตัวนั้นถึง ด้วยนโมไทยยะชาธรรมเนี่ย จยันโตโพธิยาโมเรสกนังเอวังตาวังวิจัยโลกายกัมมังวาจากัมตะกินบาจากินังมโนกตะกินคุณจารสาคุณพระธรรมจารสาคุณสงฆ์เจ้าสาคุณบิดาคุณมารดาคุณครูบาอาจารย์และพระเทพเทวาราชาพระอินทร์พระพรหมยมมาการรักษา เดินทางตลอดปลอดภัยไปออกไปตกไปเหนือไปใต้ไปซ้ายไปขวา ไปกลางวันกลางคืนให้แคล้วคลาดตลอดปลอดภัยแคล้วคลาดตั้งแต่รถจักรยานรถมอเตอร์ไซค์รถ3ล้อรถ4ล้อรถเก๋งรถบัสรถตู้6ล้อ10ล้อ18ล้อทั้งรถทัวร์รถบัสรถเจริญรถปนรถมันรถไฟรถไถใหญ่ไถกลางไถเล็กไถเดินตามแคล้วคลาดคนผู้หญิงผู้ชายเด็กเล็กคนหนุ่มคนสาวคนเฒ่าคนแก่ตามหนทางขี่รถทางเดินตามหนทางข้ามถนนทางแคล้วคลาดสัตว์สองขาก็ดีสัตว์สี่ขาขาก็ดีสัตว์มาขาก็ดีไม่มีขาอาวุธกลางอายปืนผาหน้าไม่หอกดาบลาเลนก้อนกดก้อนหินชาลาวก้อนอาสบานต่อไม้ระโบกหงเหวเศษเสี้ยวเศษตะปูเศษต้องยังเจ้าโจมผู้ร้ายพวงเจ้าก็ตรวจทหารตั้งด่านพวงเจ้าโจมผู้ร้ายพวงเจ้าตรวจทหารพวงเจ้ากัดรถชนท้ายเบียดซ้ายเบียดขวารถหลับไปพวงด้วยนโมทายะปลอดภัยตลอดเวลาใครขี่รถนี่รวยใครรถเศรษฐีมหาเศรษฐีใครขี่รถนี่รถถูกรถที่วันที่1 6 ล้าน 12 ล้าน 8 ล้าน 24 ล้าน 36 ล้าน 90 ล้านนะชารินะชารินะชาริตี